สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในช่องอิกคิวซัง channel และวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาดูตัวอย่างหนังนะครับ จะเป็นเรื่องอะไรนะครับ เดี๋ยวเราติดตามชมนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในดูตัวอย่างหนัง EP ที่ 5 ครับ แล้วเราอยู่กันใน EP ที่ 5 นะครับท่านผู้ชม วันนี้และวันนี้นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปดูตัวอย่างหนังเรื่อง อาตมาฟ้าผ่านะครับท่านผู้ชม ก่อนดูนะครับ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมนะครับ กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับให้ช่องอิกคิวซัง channel นะครับ ขอให้ถึง 1,000 sub เร็วๆนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ Let's go เมื่อกรรมผูกคนสองคนไว้ด้วยกัน
กำลังมีเคราะห์ใหญ่
หลวงพี่
ทำไมดีหลวงพ่อน่าติดตามนะครับ
หมอผีคนนี้เขาชื่อปักเป้า
ลิ้นเยอะนักนะมึง
โอ้โห
ชาตินี้เขาสร้างกรรมอะไรไว้อะพระจืดจะเป็นผู้รับบาปกรรมนั้นแทน
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าแพะรับบาปชัด
เขาเรียกว่า พระรับบาป
ไม่ใช่แพะรับบาปนะครับ พระรับบาป
จะมีวิธี
พระรับบาปครับ ไม่ใช่แพะรับบาป
ต้องไปพาเขามาที่นี่เพื่อปลดกรรม
ช้ามึงคนเดียวเลยเนี่ย
เรื่องนี้ก็น่าดูนะครับ กรรมยังไม่ทันปลดก็มีลางร้ายซะแล้ว ลางร้ายคืออะไรไปลุ้นนะครับ
กาดำร้องทักเวลานี้บ่งบอกถึงความบัดสีภายภาคหน้า
แมวดำ
แมวดำผ่านหน้า
มาเป็นกรอน
ค้างคาว
ฝูงค้างคาวบินมาหน้าใจหาย
นกกาเหว่า
กาเหว่าตาแดงน้ำแห้ง
กรอนหมดเลยครับ
ว้ายทุยลุยช่างทักไอ้เฮียนี่ก็ร้องจริงๆเชียว
หมอผีที่ตามมาดันเจ้าชู้ซะด้วย
เป็นรักแท้ของพี่รักแท้
เจ้าชู้มากเจ้าชู้มากครับ
รักน้องพี่อย่าหยอด ให้เข้ามากอดเลยได้ไหม
โอ้ my god
มึงสองคนไปเปิดโรงแรมมันเถอะ
ไปเปิดโรงแรมเถอะ
ว้าว
กี้ยังบ่นคิดถึงอีจวงอยู่เลย
ตอนนี้กูโฟกัสกับปัจจุบันหวายอาบน้ำด้วยกันไหม
นี่ชวน หรือท้าหรอจ๊ะพี่ปักเป้า
โยม รู้จักหมอผีชื่อปักเป้าไหม
รู้จักสิคะวันก่อนยังเห็นไปสาบานให้ฟ้าผ่าต่อหน้าศาลอยู่เลยค่ะว่าจะไม่นอกใจคนรัก
ให้ฟ้าผ่าเหรอ เราผูกกรรมกันไว้ เกิดมา
กรรมเขาผูกกันครับก็คือ
กรรมอ่ะมันก็มาตกที่อาตมานี่ไง
ก็เดี๋ยวผมค่อยเล่านะครับ เดี๋ยวดูต่อ โอ้เอฟเฟกต์คือ
หลวงพี่อะรับผมขนาดนั้นเลยเหรอ
สูสีขวัญเลียม ทัดเทียมโรมิโอจูเลียตเลยโยม นี่
ว้าวสวยจังเลย
ไม่จริงหรอกปอป้อสวยกว่าดอกไม้ตั้งเยอะ
ชี้ขนลุก
แต่กรรมเก่าไม่ได้มาแค่บนฟ้าครับ เอฟเฟกต์คือเอฟเฟกต์อลังการนะเอฟเฟกต์แบบโดดครับโดดลงน้ำ
หลวงพ่อครับที่ชาวบ้านก็พูดกันว่าพระจืดเป็นลูกพญานาคมันใช่เหรอ
พญานาค ไม่เอฟเฟกต์ อาตมาฟ้าผ่า
ไอ้จ้อย มึงกลัวส้นตีนพี่กูปะ
รอบนี้ลิงพูดได้ครับ
ไอ้เหี้ยพูดได้มึงลิงจริงปะเนี่ย
จะเก่งไปแล้ว
เฮ้อกูไม่ได้เก่งแต่กินกล้วยแต่ลองมวยดู
จะท้าคนต่อยซะแล้วครับ 6 เมษายนนี้ครับฉายแน่ครับในโรงภาพยนตร์ ก็จบไปแล้วนะครับกับพามาดูตัวอย่างหนังเรื่องอาตมาฟ้าผ่า ถ้าท่านผู้ชมนะครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ และก็ EP ที่ 6 EP หน้านะครับผมจะพามาดูตัวอย่างหนังเรื่องอะไรนะครับก็รอติดตามชมนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคนไหนอยากให้ผมดูตัวอย่างหนังอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับท่านผู้ชมขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายปูน